กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเช้าของวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชก มวยชอบของช่อง 36 ศึกเกียรติเพชร ประจำวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวย ย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จะทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ก็ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์ภาค2ช่อง ช่อง 3 แล้วก็ช่อง 36 นี่แหละ ส่วนวันอาทิตย์ภาค 3 ช่องรวดนะครับ ฟังง่าย ไหลลื่นดี ราคานะครับ ไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองให้ท่านเสีย feel เสียอารมณ์แน่นอน ไม่ต้องไปเหงี่ยงหูฟังมันพูดอะไรวะมันพูดอะไรวะ ไม่มีครับแบบนั้น ผมก็ฟังหลายหูหลายเจ้านะครับนะชัดเจนอยู่แล้ว อันไหนมันฟังง่าย เราก็มาบอกกัน ไม่มีเวลาที่จะให้ผมนั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเอง มันไม่ใช่นิสัยครับ ไม่ใช่สไตล์ผมด้วยนะครับ ส่วนลายพิมพ์200 บาทจังแน่เกินคุ้มพี่น้องผมรู้ดีครับ ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศ ทีมนี้เล่นแล้วนะ ทีมนั้นเขาเล่นไม่หยุด สายนี้มันเข้าแล้วนะ เราเข้าตอนนี้แต่งตัวตอนนี้นะ ถ้าชอบบรรยากาศพิมพ์แบบนี้มาอ่านกลุ่มพิมพ์ผม200 บาทเกินคุ้มแน่นอน หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงเดือนละ300กลุ่มลายพิมพ์เดือนละ200 บาทจังแนบแน่นอน ที่นี่มันมีเจ้าถิ่นเจ้าที่มีเจ้าพ่อมีขาใหญ่ต่างๆ เอาตัวรอดให้ได้นะครับ ถ้ากลัวเอาตัวไม่รอดชิงความได้เปรียบมาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมชัดเจนครับ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ มันเป็นมวยเริ่มเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงเทศกาลนะอตรแปลว่าอันตรายแล้ว เป็นต่ออยู่ดีก็เตะก้านคอกันน็อกได้นะครับนะ ก็รีบต่อยรีบนอนก็มีเพื่อจะไปหาลำไพ่ต่อยตามงานวัดต่างๆตามต่างจังหวัดเพราะว่ามวงเทศกาลก็ต้องระมัดระวังครับนะทุกคนมันต้องการเงินเนี่ยมันน่ากลัวช่วงนี้คู่ชื่อหนึ่งไอทีลิส ช้างนครศรี101 ปอนด์จะพบกับยอดเพทายอเบญจมาศศิษย์อบต.จัน ชีลิตตัวนี้ มันมีไอทีเดตอันนี้ตัวชีลิต มวยซ้ายครับนะ เดินมวยได้ถอยมาเป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วไว ดุดันขยันครับทรงก็แข็งแรงดีนะครับนะกล้าแลกกล้าสวนเลยลีลาอาวุธสวยงามเกินตัวมากไอทีลิตตัวนี้ ยอดลูกเจี๊ยบอีกตัวหนึ่งแหละครับนะตีนซ้ายเนี่ยโหแม่นมากคมมากนะครับดักเตะสวยๆแล้ววนหนีเลยทรงแบบนี้ แต่ว่าวันนี้เล็กสั้นกว่าเยอะ เตะเราพับเตะเราขาสวยมากครับไอเด็กคนนี้ สมองมวยอาวุธมวยนี่โห เกินตัวมากเลยบรรยากาศดีครับหน้าเสือสู้ดีแหละทีมสายใต้แข็งโป๊กเลยนะครับนะ อัดกันล่าสุดที่นี่แหละเสมอกันไว้วันนั้นต่อย5ยกแหละต่อย2พัก2เป็นมวยเด็กแต่ว่า มันถ่ายทอดจบแค่4ยก เวลาเขาไม่พอแต่มวยมัน ต่อย5ยกมันเสมอกัน เอาตามนี้ในก็ปั้มตีตามจังหวะแทงแล้วคาป้องกันตัวข้อแขนแข็งแรงนะครับมันขึ้นคอตัวใหญ่วันนั้นกอดโน้มคอตัวใหญ่ลงมาเลยนะไอชีลิตตัวเนี้ย ไปดูยอดเพชายครับไอ้นี้ขวา เดินหน้าท้าโดนชนแรกทรงแบบนี้เตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกส่วนสู้เข่าอาชีพสูงยาวใหญ่กว่าเยอะ แต่ว่ามันจะบางๆหน่อยนะ ลอยๆโปร่งๆหน่อย ฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับ มันมีมวยเข่าจริงแต่ว่ามีลูกถีบนำทางแล้วเพื่อจะจับในตีนะครับไม่ใช่เข่าไม่มีตานะ สุดยอดลูกเจี๊ยบเหมือนกันแหละครับนะ แบบเชิงไม่สนเดินชนจับวงในตีไปเลยครับนะ วงในนี่ดูดีกว่าชัดแต่มันสูงมันยาวถ้ามันจับได้นะครับนะ อัดกันล่าสุดเสมอมาที่นี่แหละอย่างที่บอกต่อย5ยกแหละต่อย2พัก2มวยเด็กๆต้นๆวันนั้นเดินรับอาวุธก่อนนะครับแต่ว่าจับในดูดีเลยปั้มรัดมัดตีก่อนรัดมัดเฟือตีขยันเด้งดีนะครับนะ แล้วก็ บรรยากาศมันดูเป็นรองเนี่ยวันนี้คู่นี้นี่สนุกอีกครั้งนะมวยเด็กคู่นี้ครับนะพลิกไปมานอกกับในผมชอบทีเดชช้างนครศรีอยู่ครับชอบไอ้ทีเดชช้างนครศรี เล็กพริกขี้หนูครับอาวุธมวยสมองมวยฝีมือมวยนี่โอ้ สวยงามมากเลยครับนะ ต้นไปก่อนนะมวยอย่างนี้ สมองมวยนี่แหละมันมีลูกหักเหลี่ยมเป็นนะครับมันตัวเล็กกว่าก็ตามคู่ที่2เลยครับไอ้เพชรอาวุธกิ๊กพระราม7 100 ปอนด์จะพบกับแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่น เพชรอาวุธตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกได้ดีฟิ่งก็เครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักลบแต่ทิกฉีบก็จุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าทำได้ดีบักเพชรอาวุธ กิ๊กพระราม7แต่ว่ามันจะหลุดหลวมโครงเคลงนิดนึงนะครับนะสุดยอดลูกเจี๊ยบแห่งยุคอีกตัวแหละไอ้ตัวเนี้ยอาวุธสวยงามเกินตัวมากครับนะ คุ้นชินที่นี่กว่าเพราะว่าต่อยประจำที่นี่ แต่ว่าโดนหนักๆก็มีแกว่งๆได้อยู่นะครับนะ มันดีมากก็คือมวยเซียนครับมวยทีมเซียนนะ กิ๊กพระราม7เนี่ย สีเสื้อเนี่ยเป็นสุภาพสตรีหรอกแต่ว่าเขาก็อยู่กับกลุ่มเซียนทีมเซียนน่ะ ก็คือช่วยกันรันช่วยกันดันช่วยกันเร่งช่วยกันผลักราคาเอาตรงๆแบบนี้ ราคานำหน้าอาวุธค่อยว่ากันทีหลังเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศมันเวอร์วังมากนะครับในก็กอดปั้มรัดมัดเฟือตี ทรงมันจะแบบกินเหลี่ยมกินทรงครับไม่ค่อยบู๊หรอกไอ้ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆราคานี่พร้อมดันวืบๆเลยแหละ ราคาดันตัวบนก็เอาเลยแหละที่เนี่ยมันเป็นแบบนั้น ไปดูแก้วสวรรค์ครับ อันนี้มวยขวาสองแข้งสองกาดเป็นบางทีก็กาดซ้ายได้ เดินหน้าท้าดวลชนแรกเลยเตะได้ทั้งซ้ายและขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวดุดันขยันแบบไฟเตอร์เลยนะไอ้แก้วสวรรค์ตัวเนี้ย ชื่อดีด้วยชื่อแบบนี้ชื่อแปลกๆแต่ว่าก็ดูดี ไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใคร บูสู้ดุดันขยันครับนักแก้วสวรรค์ตัวนี้สูงลอยก็พอกันแหละแข็งแรงดีนะครับไอ้ตัวเนี้ยหัวจิตหัวใจมั่นคงธาตุมวยใช้ได้เลยนะเรื่องธาตุมวยผมมองว่ามันดีกว่าไอ้เพชรอาวุธอีกนะตัวเนี้ย ลูกสู้ลูกขยันมีเยอะ ความพยายามสูงไอ้เด็กคนเนี้ย แต่ว่ามันจะต่อยที่หลังถ่ายทอดช่อง7น่ะ หลังคู่เอกนะครับบางทีก็ถ่ายทอดอยู่ต่อยหลังคู่เอกช่อง7ซะบ่อย ผมดูเด็กคนนี้ดูมีอนาคตเลยนะครับนะหมัดศอกนี่ครบเลย ลูกแม่นลูกคมนี่มีเลยนะครับนะ ติดว่าไม่ค่อยคุ้นชินเวทีนี้เท่าไหร่เรื่องอาวุธมวยลูกแม่นลูกคมหัวใจไม่มีเป็นรองวันนี้ จะเป็นรองก็แต่บรรยากาศเพราะว่าไปเจอมวยทีมเซียนแบบ 100% น่ะ เรื่องนี้เป็นรองเขานายนี่ก่อนรับมัดเฟือตีครับเป็นรองสุดกู่มันก็ฮึดก็ฟึดขึ้นมาเป็นต่อและชนะได้นะไอ้ตัวเนี้ย คู่นี้นี่โห มันหน้าเสือกับหน้าแข้งอ่ะหน้าเสือไอ้เพชรอาวุธอ่ะมันน่ากลัวเตะติดบังมันยังเฮแล้วก็ไหลต่อกันน่ะ ตัวบนมันก็เอาอะ เนี่ยกลัวมันจะสองลุมหนึ่งจังเลยคู่นี้พูดก่อนเกมเลยนะกลัวมัน2 ลุม 1เวทีมชอบเป็นบรรยากาศดีมันก็ชงอยู่แล้วส่วนหน้าแข้งก็อยู่ไอ้แก้วสวรรค์ล้วนๆแหละวันเนี้ย เวทีนี้มวยหน้าเสือดีมันก็มักได้เปรียบอ่ะตัวบนมันเสิร์ฟอ่ะ เอาตรงๆครับนะ ก็ไปดูเทียบกันเอาก็ได้ครับนะมันไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงหรอกไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นหรอกเอาตรงๆผมไม่เคยไปโทษเซียนผมตามเซียนไปเอาเงินแต่กรรมการที่พูดเนี่ยเขาจ้างให้มันมาเป็นกลาง มันก็เลยต้องวางตัวให้เป็นกลางห้ามมวยให้เป็นกลาง บักบ้าฮะลังโตนี่โหชงจนรู้ตัวชนะ คู่นี้เนี่ย ผมยังชอบแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นอยู่นะครับชอบไอ้แก้วสวรรค์อยู่นะครับ ลูกแม่นลูกคมนี่แหละที่ชอบนะครับนะ ลูกสู้ลูกขยันครับเด็กคนนี้มีอนาคตแน่ครับนะสู้ดีมากจะแพ้จริงๆก็ต้องหน้าเสือแล้วก็ตัวบนชงลากกันไปกินท้ายๆนั่นแหละนะครับ เผลอมันใส่หมอกกระเทเล่ก่อนนะเนี่ย คู่ที่3ไอ้เพชร2เพชรมวยไทยยิม129 ปอนด์จะพบกับสิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินสจเล็กเมืองนนท์นั่นแหละ ไอ้เพชร2ตัวนี้มวยขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกได้ดีมากฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวดุดันขยันทรงแข็งแรงครับแต่ว่ามันแข็งทื่อๆนะไอ้เพชร2นะ สูงยาวใหญ่กว่าเยอะวันนี้ จากตระกูลฝรั่งหัวใจมวยไทยนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกมีครบหมัดนี่รัวเป็นชุดๆไม่ใช่ออกเป็นชุดนั้นรัวเลย แต่ว่าป้องกันเขาไม่เป็นครับนะ เปิดหน้าใส่เลยโดนสวนวูบวาบวูบวาบก็มี แต่ว่าหัวใจมันเนี่ยมันไม่แกร่งเท่าไอ้เพชร1กับเพชร3นะไอ้เพชร2เนี่ยหัวใจไม่เท่า2ตัวนั้นนะ แล้วก็ธาตุมวยก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ถ้าได้หัวใจไอ้2ตัวนั้นโห ไอ้สิงห์ปืนใหญ่นี่เหลือแต่ชื่อถ้าได้หัวใจแล้วธาตุมวยแบบไอ้เพชร1กับเพชร3เนี่ยไอ้สิงห์ปืนใหญ่เหลือแต่ชื่อวันนี้ แต่ว่าธาตุมันไม่ขนาดนั้น แต่โดยรวมมันก็ดีกว่าคู่ชกวันนี้เรื่องธาตุมวยอ่ะ ลูกสู้หัวใจอ่ะต้นอันตรายครับหมัดนี่พร้อมรัวให้หมอบแองแมงหมาได้เลย แต่ว่ามันหลุดหลวมอย่างที่บอกครับเปิดหน้าเปิดตาใส่ความเป็นมวยมันน้อยกว่าแหละวันนี้ แต่ว่าความตั้งใจลูกสู้มันดีในก็ปั้มรัดกอดรัดเฟือตี บรรยากาศดีครับเป็นฝรั่งมีหน้าเสือนะไอ้ตัวเนี้ย ชุดสายใต้แข็งโป๊กคุมหน้าเสือโดย ยอดเซียนแห่งยุค เสียกล้วยฉวาง ของแท้นะแข็งโป๊กนะครับ ไปดูสิงห์ปืนใหญ่ ไอ้นี่ซ้าย เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องรวดเร็วว่องไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักลบจะทิกถีบจุกจิกกวนใจดี ดักเตะดักแทงโคตรสวยงามกล้าแลกกล้าสวนครับแต่ว่า ประเภททำเขาได้โดนไม่ได้สิงห์ปืนใหญ่ เปลี่ยนชื่อหลายชื่อแล้ว ก็อยู่เท่านี้แหละ เรื่องฝีมือมวยสมองมวยอาวุธมวยกระดูกมวยนี่แข็งป๊อกเก่าเก่ากึกดีกว่าเยอะเรื่องพวกนี้ แต่ตรงหัวใจและธาตุมวยที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เอานี่มันทิ้งตัวนะครับมวยแบบนี้ไว้ใจไม่ได้นะมันจะทิ้งเราตอนไหนก็ไม่รู้นะครับไอ้นี่ถ้าหล่นแล้วนอนแผ่หลาเลยนะ ทำเขาเป็นพระเอกโดนทำให้ผู้ร้ายชัดเจนเลยนะไอ้สิงห์ปืนใหญ่ตัวเนี้ย วันนี้เล็กสั้นกว่าครับนะแต่ว่ามันเป็นมวยกว่าชัดแหละแต่มันวัด ฝากผีฝากไข้ไม่ได้อะมวยอย่างเงี้ยมันจะทิ้งเราตอนไหนเนี่ยน่ากลัวนะครับ ไว้ใจไม่ได้ครับนะ เรื่องอาวุธมวยฝีมือมวยกระดูกดีหมดล่าสุดเนี่ยโดนรุ่นหลานอัดน็อกนะดูกลัวเด็กด้วยนะครับไฟล่าสุดเนี่ย ไอ้ปราบดาอายุแค่16 ปีเองอะไล่อัดเอานี้ถอยหนีอัญญะอัญญะเวอย่านแล้วย่านแล้วทิ้งตัวเลยนะ เนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ คู่นี้ในเมื่อทรงวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ลองเล่นนับน็อกมาก่อนใส่แผลนี้มา อย่าไปคิดอย่างอื่นไอ้เพชรสองกับสิงห์มันใหญ่ลองนับน็อกมา อยากลองเท่าไหร่ให้มันลองมาบางคนบอกเล่นไม่ได้โหคู่มือตำกินตัวบ้านเล่นที่ตู้ก็เล่นได้เหมือนนับน็อกเขาบอก5-4ลองก็ต่อไปทำไม ให้บอกอะไรขนาดนั้น ถ้าให้ชอบผมชอบเพชรสองเพชรมวยไทยยิมชอบฝรั่งครับ ถ้ามันได้หัวใจและธาตุมวยแบบไอ้เพชรหนึ่งกับเพชรสามนะไอ้สิงห์ปืนใหญ่เหลือแต่ชื่อครับแต่ว่าธาตุมวยมันไม่ขนาดนั้น ชัดเจนครับ คู่ที่สี่คู่เอกครับไอจิรวัตรสราชภูมิ110 ปอนด์จะพบกับเพชรเมืองทองสพงษ์อมร จิรวัตรตัวนี้ขวาครับ เดินไปได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกถือว่าออกสนสู้เข่าอาชีพปอดเจ็บปลายแรงเลยนะครับบักจิรวัตรรวดเร็วไวดุดันขยันดีกล้าแลกกล้าลุยครับถีบก็จุกจิกกวนใจดีครับนะ เตะซ้ายหน้าก็ทำได้ดีกระดูกก็ถือว่าแข็งโป๊กกว่านะครับ เพราะว่า จำนวนไฟมันเยอะกว่าแหละช่วงหลังๆก็ถือว่าผ่านเบอร์ดีๆนะไอจิรวัตรเนี่ย ชื่อมวยมันจะลอยๆกว่าด้วยผมมองแบบนี้นะครับนะติดว่าวันนี้มันเล็กกว่าสั้นกว่าน้ำหนักปล่อยๆจะใหญ่กว่าเขานิดแต่ตัวคนมันสั้น แบบน็อกเขาได้ก็แพ้น็อกเป็นครับแต่ก็ถือว่าสู้ดีนะครับจิรวัตรตัวเนี้ย ถึงแม้ว่าเคยแพ้น็อกก็ตามธาตุมวยก็ใช้ได้เลย ลูกขยันความตั้งใจนี่ดีไอเด็กคนนี้3ไฟหลังไม่ครบยกเลยน็อก2แพ้น็อก1ล่าสุดที่เวทีนี้แหละเป็นรองอยู่ฮึดจับตีเข่าตึกตึกฟันศอกใส่คู่ชกทิ้งตัวเฉยเลย บักเพชรวิเศษ อะไรนั่นน่ะล่าสุดเนี่ย ที่นี่แหละ คนฮือฮาเลยอ่ะเป็นต่อแล้วก็ทิ้งตัวเลยนะครับนะเพชรวิเศษสออัตชัย เนี่ย ในนี่ปั้มรัดมาตีนึกแรงแสบแรงทะลึกล็อกรัดมาตีเหนียวนึบนะครับ แข็งแรงดีความพยายามสูงความตั้งใจดีติดว่าวันนี้มันจะเล็กกว่า แต่ว่าผ่านมวยดูว่าจะลอยๆกว่านะช่วงหลังเนี่ย ไปดูเพชรเมืองทองครับซ้าย ตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เตะซ้ายหนักแน่นเป็นจำแรงหมัดศอกก็ถือว่าออกสันสู้ครับ ฝีมือครบเครื่องจริงๆมันก็มวยเข่าแหละไอ้เพชรเมืองทองเนี่ยแต่ก็ดูว่าหลากหลายหน่อยถ้าว่าเข่ามันก็ไม่ใช่เข่าดุเหมือนไอ้จิรวัตรน่ะ ฉีดจุกจิกกวนใจดีครับดักเตะดักแทงสวยงามเตะละพับเตะราคาสูงลอยกว่าวันนี้ แต่ว่ากระดูกจำนวนไฟมันจะน้อยกว่านะ ต่อยมวยก็เกรดไล่ๆกันแหละเมื่อก่อนเนี้ยตัว เดิมๆหมุนเวียนกันแหละแต่ช่วงหลังเด็กมันเริ่มต่างกันเริ่มฉีกหนีจากกันนึกออกไหมครับนะ แบบน็อกเขาได้แพ้น็อกเป็นนะครับ ดูว่าธาตุมวยดูเป็นรองด้วยนะครับนะไอการแพ้น็อกของไอ้นี่ มันดูแบบแพ้แบบดูไม่ฮึดแบบยอมยวบยากไปเลยนะ ติดว่าไม่ขยันอีกอาวุธสวยนะครับแต่มันไม่ขยันนะไอ้เพชรเมืองทองเนี่ยติดทรงถอยเยอะไปด้วยเวทีนี้มันไม่ค่อยชอบอย่างว่าเซียนมันก็เล่นไปหมดแหละมวยถอยมวยเตะมวยเดินมวย ขี้กระจอกหมาเขาไปหาเงินก็ไม่ว่าเขาตามเขาไปเอาเงิน ในก็ปั้มรัดมาตีเรื่องแรงเสียบแรงทะลุกอดรัดเฟือตีนะครับธาตุมวยผมมองดูเป็นรองเนี่ยแล้วก็ลูกขยันนี่เป็นรองดีว่ามันได้ใหญ่ได้ลอยนะครับวันนี้ ฟอร์มกระท่อนกระแท่นหน่อยแต่ว่าล่าสุดแจ้งเกิดไว้แล้วที่ช่อง5เกียรติเพชรตอนเย็นก็ชนะเพื่อนร่วมค่ายจิรวัตรละไอแสนศึก ช่อง5นะครับนะไอแสนศึกมันเวทเล็ก ไอคู่นี้เนี่ยนะครับ ผมยังชอบจิรวัตรสราชภูมิอยู่นะครับนะชอบไอจิรวัตรสราชภูมิอยู่ชอบลูกขยันความตั้งใจ ช่วงหลังๆเนี่ยดูว่าจะผ่านเบอร์มวยเลยลอยๆกว่านะครับนะก็พลิกไปมาแหละคู่นี้ติดว่ามันเล็กครับนะถ้าตัวเท่ากันจิรวัตรนี่ก็ขย่ำแหละมวยคู่นี้มันเล็กครบถ้วนครับ สนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIGK 9955นะครับลายเสียง300ลายพิมพ์200 บาทจังแน่นอนเจ้าถิ่นเจ้าที่เจ้าพ่อขาใหญ่ต่างๆช่อง3กับช่อง36ระวังนะครับ ชิงความได้เปรียบมาอยู่กลุ่มพิมพ์ผมนี่นะครับ ไม่เคยไปโทษเซียนนะผมไม่เคยไปโทษผมชอบซะอีกลองเจ้าถิ่นเจ้าพ่อเข้ามุมเดียวกันดูที่ผมชอบอ่ะ สรุปมวยครับช่วงนี้มันใกล้เทศกาลนะระมัดระวังนะ ไอ้ทีลิสคู่ที่1กับไอ้ยอดเพทายชอบทีลิสช้างนครศรี เล็กพริกขี้หนูครับสมองมวยฝีมือมวยสวยงามมากไอเด็กคนนี้ต้นๆไม่แพ้หรอกวันนี้จะแพ้ก็ต้องแพ้ท้ายๆนู่น คู่ที่2เพชรอาวุธกับแก้วสวรรค์ หน้าเสือมันอยู่เพชรอาวุธน่ากลัวมากอยู่ที่ว่ามันจะต่อยแบบ2 รุม 1ไหมมันจะชงกันไหม ส่วนหน้าแข้งมันอยู่ไอ้แก้วสวรรค์ ผมเลือกชอบที่หน้าแข้งอย่างแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่น อาวุธมันเยอะมันแม่นมันคมลูกขยันธาตุมวยมันมั่นคงดี จะแพ้จริงๆก็ต้องต่อย2 รุม 1เขาชง ฝั่งตรงข้ามท้ายๆนู่นแหละน่ากลัวอยู่นะเวทีนี้มันชอบ มันเป็นงานน่ะ ไอตัวบนน่ะ คู่ที่3เพชร2กับสิงห์ปืนใหญ่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะลองเล่นแผลนับน็อกมานับน็อกเล่นมาก่อน มันอยากลองก็ต่อให้เขา ถ้าเลือกชอบผมชอบเพชรสองเพชรมวยไทยยิม ความเป็นมวยน้อยกว่าแน่แหละกระดูกไม่ทันหรอกแต่สิ่งที่ดีกว่าคือหมัดแล้วก็หัวใจแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ คู่ที่4จิรวัฒน์กับเพชรเมืองเหนือเพชรเมืองทองโทษนะครับ อย่ามาจับผิดคำพูดผิดกันเล็กๆน้อยๆครับนะมาฟังเอาประโยชน์ดีกว่า นักฟังที่ดีอ่ะ ผมก็เรียนมานะครับวิชาการพูดเขาจะไม่มานั่งจับผิดคำพูดผิดเขาจะมานั่งฟังเอาสิ่งที่เขาจะเป็นประโยชน์เขาไปพัฒนาและปรับปรุง เขาไม่มาว่าเฮ้ยอันนี้พูดผิดพูดผิดไอ้นั้นก็ได้แต่คำผิดเขานั่นแหละไปจำแต่คำผิดเขาแหละก็เลยไม่มีประโยชน์ในการฟังนั้นเลย ชัดเจนครับโอ้ให้บอกความวิธีการฟัง จิรวัตรกับเพชรเมืองทองพลิกไปมาเนี่ยผมชอบจิรวัตรสราชภูมิอยู่ ชอบลูกขยันความตั้งใจช่วงหลังๆถือว่าผ่านเบอร์ดีนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ